ฮานะคุณแม่อ้วนไหม
ไม่เห็นอ้วนอ้วนนิดหน่อย
เนี่ยดูพุงคุณแม่ดิ
โอ้โหคุณแม่ก็ไม่ได้เปิดพุงให้ใครดูอ่ะ
เอ้า <laughs> ก็คุณแม่ก็ คิดว่าคุณแม่อ้วนพุงมันป่องอ่ะ
ป่องอะไรเห็นท้องอยู่เพียบ
เหรอ อ่ะแล้วคุณแม่ต้องทำยังไงลูก
คนอ้วนลูกแก้มอย่างนี้สิ
เหรอคะ แล้วคุณแม่ต้องทำยังไงอะ กินข้าวหรือว่าอดอาหาร
กินให้หมด
เฮ้ยไม่ได้แล้วอ้วน
เอากินข้าว
อะไรนะ
กินข้าว
เฮ้ยอย่าไปเล่นไม่เอา นั่งดีๆ
แม่ต้องกินข้าวเราก็ใช้ข้าวลดความอ้วน
ใช้ข้าวลดความอ้วนได้ไงอ่ะ
แค่กินข้าวไปแค่5ปริมาณ
เหรอกินในปริมาณที่เหมาะสมเหรอ
เราก็กินน้ำปริมาณที่เหมาะสมกินขนม กินนม กินข้าวแล้วก็ออกกำลังกาย
แล้วคุณแม่จะผอมใช่ไหมคะ โอ้ยคุณแม่ทำไม่ได้จบข่าว
<laughs>